ปีทองแล้วแบบคือออกลุคก็สวยตลอดเลยเออ อ่าต้าเหนิงมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ ตื่นเต้นมากว่าจริงๆหนูแอบได้แบบเห็นก่อนแล้วแล้วก็ตื่นเต้นที่คนจะเห็นไปพร้อมกันเพราะว่าสีใหม่สีเขียวมิ้นท์น่ารักมากแล้วก็ Flip นะคะหน้าจอใหญ่ขึ้นถ่ายสะดวกขึ้นทำทุกอย่างได้ง่ายขึ้น
อืมส่วนตัวเราชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมคะ
หนูเป็นแฟนคลับ Flip อยู่แล้วตั้งแต่รุ่นแรกเลย
อืมพอเราได้ลองเล่นแล้วตรงไหนที่แบบมันถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเรื่องน้องที่แบบน้องเล็กอยู่แล้วพกง่ายแต่ว่า Flip ตัวใหม่เนี่ยนะคะคือหน้าจอใหญ่ขึ้นเราสามารถเวลาถ่ายรูปเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นแล้วก็สามารถตอบข้อความแล้วก็เล่นฟีเจอร์ต่างๆได้ผ่านหน้าจอที่พับเลยค่ะ
อืม อืมอ่าให้เราฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝาก Z Flip ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าใครชอบโฟก็มาจองกันได้เลย
อืมต้าเหนิงช่วงนี้ออกงานบ่อยมากเป็นไงคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นปีทองเลยไหมเพราะว่าเราออกงานบ่อยมาก
หนูว่าจริงๆพอ น่าจะออกปกติไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าพอหลังจากช่วงโควิดมาที่แบบเราไม่ได้เจอกันเลยแล้วพอช่วงนี้อีเวนต์ต่างๆกลับมาเลยอาจจะเหมือนเจอบ่อย
อืมงานยาวถึงปีหน้าเลยไหมคะ
อุ้ยยังค่ะยัง
อืมก็เรียกว่ามีงานเข้ามาเรื่อยๆเนาะ
ก็เรื่อย
เรามีการแบ่งเวลายังไงบ้างคะต้าเหนิงเพราะว่าช่วงนี้งานเราค่อนข้างที่จะรุมเลยทีเดียว
ๆอืมจริงๆก็พยายามหาให้ตัวเองมีเวลาพักอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืมแล้วออกแต่ละครั้งนี่แน่นอนว่าคนก็ชมว่าลุคนี้ต้าเหนิงสวยมากอย่างเงี้ยสวยแบบกินคนอย่างเงี้ยก็ยังมีมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วทีมหน้าผมแล้วก็หนูก็ทำเรื่องเสื้อผ้าถ้าผมก็จะค่อยช่วยคิดต่างๆมาตลอดว่าแบบเอออะไรเข้ากับงานนี้ควรจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เหมือนเราก็จะช่วยคิดช่วย request ด้วยตลอด
ส่วนมากหนูจะดู part ชุดเองแต่ว่าหน้าผมก็จะมีแบบคนนึงหน้าก็ต้องดูหน้าว่าอะไร match ผมก็งานเป็นทีมค่ะ
เรียกว่าถึงงานเยอะขนาดเนี้ยแต่ความสวยก็ไม่เคยลดเลยนะคะ
เอ่อก็มีบ้างมีโรยๆบ้างบางงาน
อืมแล้วเจเจเขาก็ชมตลอดเลยไหมคะว่าต้าเหนิงแบบออกงานแต่ละรอบคือสวยตลอด
จริงๆต่อต่อหน้าเขาไม่ค่อยไม่พูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม อืมเรียกเรียกว่าพอตอนเนี้ยสวยขึ้นอะไรเงี้ยเขาแบบมีแอบคงแอบห่วงเราบ้างไหม
จริงๆก็ไม่นะคะคือหนูรู้สึกว่า ตัวหนูอะหนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูเปลี่ยนเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะเพราะว่าโอเคน้ำหนักหนูลงด้วยแล้วก็
อ่า
หาสไตล์การแต่งหน้าที่แบบมันลงตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนพอเราแก่ขึ้นอะทุกอย่างมันก็แบบ มันลงตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมน้ำหนักลงไปกี่โลคะตอนนี้
ประมาณสองสามโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ลงเนื่องจากอะไรเหรอคะ
อืม
กรดไหลย้อนค่ะ
อ๋อ
เริ่มแก่แล้วมันมาแล้ว
ก็เหมือนทำงานหนักไหมไม่ไม่แบบกินข้าวไม่ตรงต่อเวลา
คือจริงๆอะหนูกินไม่เป็นเวลามาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วด้วยค่ะแต่ว่าเหมือนพออายุมันเยอะขึ้นมันคงแบบ
อืม
ร่างกายมันอาจจะแบบไม่ได้
อ่า
ฟังก์ชันได้ดีเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ทางด้านเจเจเขามีแบบดุเราบ้างไหมแบบเออจะต้องกินข้าวตรงต่อเวลา
ไม่มี
ไม่มีอ๋อแต่ก็คือแอบก็ห่วงกันอยู่
ก็ไม่ได้ห่วงกันขนาดนั้นก็ตัวใครตัวมัน
<laughs> อืมโอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ